โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft Lucky Block กันอีกเช่นเคยรู้สึกกูติดใจอะไรไม่รู้ <laughs> ไอ้เอ้ย ก็ช่วงนี้นะครับผมอาจจะแบบว่าอัดคลิปคนเดียวเป็นค้างข่าวมันเรียกว่าค้างข่าววะบางครั้งดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้นี่แต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยว่างใช่ไม่ใช่มันไม่ค่อยว่างมันไม่ว่างเลยว่ะแล้วกูจะเลือกอะไร อุ้ยได้ lucky block มา2อัน วันนี้เพื่อนเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาทำการตบอุ้ย ได้ชุดดี อะโถ นึกว่าจะได้ของไม่ดีซะเอ้ยรอบนี้มาดวงดีป่ะ อันนี้อะไร เสียงอะไรวะเสียงดังซวบ อันนี้น่าจะเป็นยา damage ว่ะทุกคน แจมแมวโอเคดีมาก นี่น่าจะเป็น โอ้ ไม่ระเบิดใส่กูด้วยโอเคดี ต่อจาก part ก่อนนะครับผมมีน้องเขามาบอกว่าเราเนี่ยชนะน้อยเฮีย มันเป็นอะไรที่แบบโคตรหยามกูอะมันเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวเอาโอ้ยเดี๋ยว มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนมึงเอาตีนมาถีบหน้ากูอะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาโชว์ให้เด็กมันดูว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้กากในด้าน lucky block ให้เขาได้รู้ไปเลยว่าที่ผมแพ้ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การแสดงอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร อะไรให้กูข้ามไปไหมให้กูข้ามไปไหม ข้ามไปไหมไม่ไปไม่ไปไม่มีดาบเอาเหี้ยเอาเดี๋ยว อ้า ไอสัตว์ พูดเล่นไง พูดเล่นเฉยๆหรอกแหมไม่ได้มาเก่งเก่งอะไรหรอกเมื่อกี้ก็แค่พลาดไงลืมเอาสายตัวเองไปปกติผมเล่นแบบ speed เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกะว่าผมจะไม่ได้ดีดไปด้วยแต่กูเปลี่ยนแค่ item ทำไมกูพุ่งไปวะ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วกูพุ่งไปตายอู้เห็นไหม พอเอาน้ำยา speed ปุ๊บเราก็จะได้น้ำยา speed ไม่กี่วิแล้วใครยิงกูวะเนี่ยอุ๊ยไอ้เหี้ย อะไรอะไร อะไรอะไรได้ มีใครมี lucky ตรงนี้ให้เราขุดด้วยนะ ทำไมคนที่เขาเล่น Lucky Block ทุกวันนี้นี่เขาค่อนข้างที่จะ รีบร้อนนะคือกูก็ไม่เข้าใจว่า อันนี้เขาคืออะไรเราสามารถซื้อ pickaxe ได้เหรออ่ะกูซื้อเลยกูเลือกสายนี้ด้วยอ่ะ เผื่อมี อู้มีให้แค่ pickaxe โอ้จบแล้ว อันนี้วัวไก่ มึงเลิกยิงก่อน รำคาญ <laughs> มันมีที่ไหนให้กูขุดมันอะฮัลโหลเอ้ยเนี่ย โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่ามันจะได้แบบว่าเป็นอุปกรณ์ครบ ซื้อไปตั้ง250ไอ้บ้าเอ้ยนี่ได้อะไรน้ำยายาพิษ ยาพิษเหรอน่าจะสโลว์ป่ะทุกคน น่าจะใช่ผมไม่แน่ <laughs> ไอ้เหี้ยต้องไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยมาขอหน่อย อันนี้น่าจะเป็นธนูโคตรจำ ธนูรัวปะวะ ลองไหมลองสักนัดไหม อะไร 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 มึงยิงอะไรไปเนี่ยโอเคช่างมันแล้วกันนะครับทุกคนผมว่ารอบนี้มันอาจจะดวงของเรามันอาจจะไม่ ดีเท่าไหร่เว้ยแต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเราไปตรงกลางได้แล้วเนี่ยมันจะต้องเป็น item ที่โคตรจะดีตรงกลางแน่ๆมันอาจจะ drop เป็นชุดเกราะเป็นดาบอะไรอย่างงี้ให้เราไง มากูคาดหวังแล้วนะ กู โอ้ บังอาจซะ ชื่อใครเดี๋ยว ฮัลโหลเพื่อนนายคงไม่ออกมาฆ่าเรา กูขออุปกรณ์ป้องกันตัวหน่อยได้ไหม ฮัลโหลเพื่อนนายคงไม่ออกมาฆ่าเราหรอกใช่ไหม อุ้ย เสียงอะไรตุ้มตุ้มตุ้มตั้ม อุ้ยได้น้ำยา2 อัน ไอ้น้ำยาฮิวเหรอนี่ยาพิษเหรอ ทำไมสีสันมัน ดูแตกต่างอะไรกันย่างเยี่ยงนี้ ปฏิโถโถทั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องมีเอ้ยนี่ไง โอ้โหของโคตรดี ขอบคุณที่มึงเหลือไว้ให้นะเพื่อน อันนี้มาผมว่าเราจะคราฟเป็น ชุดเกราะ กางเกง แล้วก็จะเป็นดาบ เอาเป็นดาบนะครับผมจะไม่เน้นขวานนะทุกคนเราจะใช้เป็นดาบแทนขอเลย ดาบ สิ่งที่เราต้องการมันคือดาบนะเราจะไม่ใช้เป็นขวาน เรียบร้อยแล้วเราจะข้ามไปยังไง กูต้องใช้บล็อกแล้วทำไมเราไม่เอาเพชรพวกนี้ไปวะเออช่างมันแล้วกัน ใครมึงทำอะไรเปี้ยงป้งเปี้ยงป้าง มาแล้วมาดิเบรน เบรน เบรนเบรนเบรนมาดิมา เอ้ยมันหนีเก่งมันหนีเก่งไม่ อะไรอะไรอะไรมึงบินไปไหนมึงจะบินไปไหนมึงจะบินไปไหนมันคือน้ำยาอะไรวะคนหลองปลาเนี่ย โอ้ โอ้กูว่าแล้ว ไอคนนี้มีอาหารปะอุ้ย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 ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นอะไรนี่มาทุกคน ทุกคนเห็นอะไรนี่มาทุกคน ทุบโอ๊ยอะไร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 โอ๊ยมึงอย่ามาทำกูติดมุมมึงอย่ามาทำกูติดมุมเพื่อนไม่ มาเด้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  เฮ้ยอันนี้ยาฮิว ถือว่าแจม โอเคเดี๋ยวขออ๋อจัด เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษเอ้าไม่ได้ตามกูไอ้เหี้ยเลย กูจะตกใจทำเหี้ยเลย เดี๋ยวนะตอนนี้เรามีขวานใช่ไหมแล้วก็น้ำยาอะไรเล็กๆนะผมว่าเราต้องใช้บล็อกว่ะ ในการที่เราอันนี้สลามเนี่ย อุปกรณ์ช่วยเหลืออย่างดีโอเคอันนี้เรามี อาหารกูจะเอาจากไหนนะโอ้ เกลียดแบบอย่างนี้เรากูต้องมาหาอาหารเองด้วยวันนี้ อิบราเอ้ย อาหารน่าอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมเอาใช่ด้วย โอเคเดี๋ยวรออาหารก่อนตอนนี้เลือดผมไม่ค่อยมี ถ้าเกิดมีคนมากูก็ต้องตาย ตอนนี้เหลือประมาณ8คนว่ะ ผมรู้สึกว่าผมเอาอยู่ไม่มรกตเยอะแฮะแต่เราเสียดายฮะมรกตเราทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ มากูได้เนื้อไม่ใช่เนื้อขนมปังแล้วขอฮิวหน่อยดิ เมื่อกี้ใครไล่ ฮะเมื่อกี้ใครเป็นไล่ เหมือนเราจะเจอเหมือนเราจะเจอโจทย์เหมือนเราจะเจอโจทย์แล้วเมื่อกี้ใครไล่ใครไล่โอ้มึงวิ่งเร็ววิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็ววิ่งเร็วเหลือเกินโอ้ยตีตีนี่ตีตีตีเออเอาดิเอาดิโอ้โหมันมีฮิวมันมีฮิวอะไรอะไรหลบมาก่อนฮะ เราต้องใช้ความเอาตัวรอด <laughs> ตัวรอดตัวรอดให้เป็นยอดดี อะไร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 อุ้ยเดี๋ยวจะปั๊บปั๊บใจ อะไรข้างหลังเหรอข้างหลัง ข้างหลังเหรอข้างหลังเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ไม่โดนเอ้ยไม่ ไม่ไม่นะเว้ยไม่เอ้ยอะไรแล้ว อะไรแล้วอะไรแล้ว อะไรอะไรอะไรแล้วอะไรแล้วไอ้คนนี้เจ้าวะ อะไรอะไรแล้วอะไรมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอฮะมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอ ฮะมึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอมานี่ดิมานี่ดิมาอุ้ยทำไมทำมาเป็นยิงธนูระเบิดมึงคิดว่ามีคนเดียวเหรอ ฮะกูก็มีเหมือนกันแค่ติดไฟเนี้ย อ้าวโถ่เอ้ยแม่มันทำไมออกลบศึกใหญ่ขนาดนี้มาเด้อ โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ปีกเราไอ้ปีกผมไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่วะ มันดูแบบกระจอกไอ้ดู กูได้ของดีมาด้วยทุกคน ฮะตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่เกาะตรงนี้ฮะเอ้า เดี๋ยว <laughs> แล้วปลาไปไม่ถึงด้วยนะอะไรของกูนะฮะอันนี้ทิ้ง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  อันนี้ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งโอ้มันเยอะแท้วะเดี๋ยวนะเราต้องอันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ทิ้งครับไม่จำเป็นทิ้ง อันเนี้ยทิ้งไปเถอะไร้สาระโอ๊ยโอ๊ย อย่ามาหลอยกันอย่างนี้โอ๊ยไม่ไม่มึงมาดิมึงมาดิไม่ไม่นะเพื่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ โอเคฮะช่างมันแล้วกันคือ เมื่อกี้กูเห็นมันอยู่เกาะนั้นไม่ใช่เหรอวะ คือคนล่าสุดมึงอยู่เกาะนั้น โอ้โหเลือกของเป็นเหตุสังเกตได้ มา รอบนี้ผมเอาจริงแล้วทุกคน เมื่อกี้มันแค่ ซ้อมไง <laughs> มาผมเอาจริงแล้วคือรอบนี้ผมว่ารอบนี้ผมชนะได้ไม่ยากครับผมด้วยจากการที่เรามีประสบการณ์มาหลายรอบแล้วรอบนี้เราน่าจะ easy นะ ปกติเปิดนี่ต้องระเบิดนะเว้ยแต่อันนี้ไม่ระเบิดเห็นไหมบอกแล้วรอบนี้เป็นของเราโอเคไหมผมเอาจริงแล้วนะ ไปบอกเขาได้เลยว่ายังไงรอบนี้เราก็ชนะฮะเนื่องจากว่าผมเอาจริงแล้วมาผมจะไม่ใช้เอนี่แล้วนะผมใช้เป็นขวานแทนหน่อยเอ้ยขวานกูไม่ใช้ระดับรู้สึกว่ามันกากเหลือเกิน โอ้ยบ้าเอ้ยใช้แป๊บๆโอ้ พระเจ้ามึงเอาอะไรมาให้กูอีกเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคือความซวยทั้งหมด ต่อไปนี้เราจะไม่ซวยแล้ว เราจะกลายเป็นซูเปอร์โคตรดวงดีแล้วทุกคน เราจะไม่โอ้โหนะ ลงมาปุ๊บของมีตึม อุ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรตายโอเค อันนี้ถือว่าดีนะเอาไว้ให้เขาติดไฟ โอ้ได้เลเวลมา กูบอกแล้วของมันมา ก็บอกแล้วว่าของมันมาจังซี่นี่เองเอาเรา craft มันก่อนเลยครับ เนี่ยบอกแล้วว่าของมันมาของมันต้องมาเนี่ยเห็นไหม ของมันดีมีชัยกว่าครึ่งเดี๋ยวนะอันนี้ครับ กูจะ craft ยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไป craft ข้างบนก็ได้โอ้ตัว craft ข้างล่างมันก็ไม่มีนะน้ำจงน้ำใจนี่ไม่มีเลยอันนี้ไหม craft ขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งใส่ใช่สิ่งแรกคือเราอย่าเพิ่งใส่ เราเอามาใส่อันนี้ก่อน อย่างน้อย enchant ดีกว่าไม่ enchant แน่นอน แล้วเราก็สิบเริ่มไปลุยแล้วกูจะลุยยังไงนะฮะ ทำไมเส้นทางมันดู ไม่มีความปลอดภัยอะไรเลยวะเนี่ย กูจะไม่โดนคนตีตายหรอกกูจะตกตายแน่นะทุกคน มาแล้วมาแล้วเพื่อน เอ๊ะไปเอ้ยตายตายมึงตายตายมึง ตายมึงตายตายมึงตาย ตายตายตาย มึงตายเฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีเกาะหนึ่งฮะเกาะนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแทรกซึมในเกาะเขาเดี๋ยวผมไล่ตบทีละตัวเลย เกอุ้ย เกแค่ Minecraft เกแค่ Minecraft เหรอฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาวันดีเพื่อนวันดี เอ้ยมาแล้ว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 เอาเดี๋ยวไม่โดนโอ๊ยไม่โดนเอามา มา มา มามามา อูจังหวะตีนี่มันเหมือนจะตีไม่โดนเลยเนาะแต่มันก็ดันโดนอ่ะเนาะกูว่ามันก็แปลกดีเหมือนกัน อันนี้เก็บก่อนอันนี้อุ้ยได้รองเท้ามาใหม่ด้วยเนี่ยรู้สึกดี ฮะ easy อ่ะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวมันมีคนมารูเดิมกู เดี๋ยวนะตอนนี้เหลือเราแค่2คนแน่บอกแล้วถ้าผมเอาจริงอ่ะมันก็ easy ทุกคนเดี๋ยวกูฮิวก่อน เดี๋ยวกูว่ากูตายแน่เลยเนี่ยกูจะระแวงอีกแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมาตอนนี้กูระแวงแล้วมั้งเนี่ย เพื่อน นายจะไม่ใช้ wind walk ใช่ไหม นายจะไม่หายตัวเล่นสกปรกใช่ไหมเพื่อน เรารู้ว่านายจะไม่เล่นสกปรกกับเราเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะ เรามาแล้วเรามาแล้วอุ้ยเราเจอนายแล้ว ทำไมเส้นทางกูลำบากลำบาก เดี๋ยวกูอยากจะรู้มันให้เรามาเอาของเลยให้กูมาตะโอ้โอ้ ว้าว อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เขาไม่เห็นฮะเขาไม่เห็น เขาไม่เห็นฮะเขา ไม่เห็นก็บ้าแล้วโอ้ อะไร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 ก็มาเลยครับก็มาเลยครับเอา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  อะไร อะไรอะไรอะไร อย่าให้ได้เอาจริงเข้าใจคือถ้าเอาจริงเนี่ยมันไม่มีใครฉุดอยู่หรอกจริงๆคือเล่นเก่งเกิน โอ้ แหมแล้ว คอมกูนี่กูลง Windows ใหม่แล้วกูยังเสียงดังอีกผมว่าผมจะต้องซื้อคอมใหม่แล้วทุกคนคือคอมกูต้องซื้อใหม่แล้วเสียตังค์อย่างเงี้ย โอ้โหก็บอกแล้วถ้าเกิดว่าผมเอาจริงมันก็ชนะอ่ะทุกคน โอ้โหโม้ที่ไหนเฮียโคตรฟุกเลย <laughs> มาเดี๋ยวรอบนี้ผมโชว์เอาอีกสัก 3-4 รอบไปชนะอีกสักเอาสัก3รอบติดไปเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมโม้ถ้าเกิดว่าผมชนะ3รอบติดได้นะทุกคนต้องยอมรับเลยนะว่าผมเนี่ยเก่งจริงแล้วรอบที่ผมแพ้เนี่ยก็ถือซะว่าผมแกล้งแล้วกันนะ ใช่ทุกคนจะไง มาถึงให้ดาบสำหรับข้า โอ้โห อุ้ยเหี้ย <laughs> ไอ้นี่กูไม่ต้องการไม่ต้องให้กูมาก็ได้อุ้ยได้ไข่ไปอันนี้ทิ้งเดี๋ยวรอบนี้ผมโชว์เล่นดาบเดี๋ยวน้องๆบอกพี่เวฟครับพี่เวฟเล่นขวานนะแต่ขวาน damage แรง มันจะโกงไปหรือเปล่าวันที่โทรทั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะกูต้อง craft กันอ่ะใส่เข้าไป ขอของหน่อยครับ ขอโอ้ย lucky block ขอดีๆโอ้ไม่ดีเลยเอามาทำไมกูไม่ไปนรก เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเลยมึงเดี๋ยวเลย กูยังไม่ได้มองหน้ามึงเลยนะ เรื่อน เรายังไม่ได้มองหน้านายเลยนะนายจะมาทำร้ายโอ้โอ้เฮียไอ้โอ้ไม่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 เว็บไม่ไม่ไม่ ไม่ เราจะไม่ตาย เรา จะไม่ตาย กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย โอ้โหตีแรงมากทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะครับก่อน โอ้ยเหี้ยกูเกือบตาย อ้าวชิบหายแล้วใครเสกอะไรมาเนี่ย ใครเสกอะไรมาดิเนี่ย นี่กูได้อะไรมาเนี่ย ไป Enderman เขาน่าจะเลิกจ้องแล้วนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเห็นไหมไม่มี Enderman มาแล้วทุกคนเราก็จะ ปลอดภัยปลอดภัยก็ผีแล้วใครเสกไอ้ตัวเหี้ยนี่มาเนี่ย อะไรล่ะเพื่อนเอา Enderman Enderman เอา Enderman ไล่คนนั้นมึงตายมึงตายแน่ๆมึงตายมึงตายมึง ตาย เดี๋ยวมันตายปะวะอุ้ยเหี้ยใครปาแรงแต่กู มึงให้กูไปเถอะ มึงให้กูไปเถอะเพื่อน มึงจะให้กูอยู่อะไรตรงนี้ กูอยากไปแล้วเนี่ยไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย โอ้ยมึงไปไกลๆกูเถอะกูขอร้อง พ่อมด อย่ามายุ่งกับกูเลยโอเคไป ข้ามมาได้เจ้า เมื่อกี้เหมือนมันตายปะวะหรือว่ามันปาไปทันปะวะเฮ้ยไม่ทัน โถ่ไอ้น้องไอ้น้อง มันเป็นแผนความจริง Enderman ตัวเมื่อกี้ผมก็ปล่อยให้มันมาตบเด็กเนี่ยนะทุกคน ใช่แล้วเด็กก็ตายไปทีอุ้ยตอนนี้เหลือ8คน8คนนี่ผมจะฆ่าได้กี่คนวะเนี่ย8คนนี่เราเดี๋ยวเราไล่ทีละตัว <laughs> กูนี่ก็ไม่ค่อยกล้ากดหรอก <laughs> รู้สึกว่ากดไปแล้วใจคอไม่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ติด slow 35 วิครับ ถือว่าโคตรนาน slow นี้อยู่กับเราอีกนานเดี๋ยวเราค่อยไปเดินลากคนก็ได้นะ โอ้โหผมอยากให้ slow หมดไปเร็วๆจัง รู้สึกว่า slow นี้มัน จะฆ่าเราได้เลยนะ เดี๋ยวขอกินก่อนเฮ้ยได้อะไรอ่ะโอ้ยขยะ มัน คาถานี้มันคือคาถาเลยเหรอคือคาถาสุ่มน้ำยาเหรอหรือไง อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นโล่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 เวลาเราจะหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับสองทีพอนิ่ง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  นิ่ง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  เราโทเอ้ยอันนี้เสก lucky block ใช่ไหม ใช่ นี่เสก lucky block เอาอีเหี้ย อ๋อน่าจะเป็น lucky block หลอก <laughs> อ๋อน่าจะเป็น lucky block หลอกแหละทุกคน ประมาณนี้น่าจะของโอเค ไป let's go เดี๋ยวเราสิไปไล่ตบคนกันซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะโอ้ยเหี้ยแมงมุมพิษ โถเอ้ยทำกูตกใจหมดเลยอีบ้าเอ้ยมานี่ดิมานี่มานี่ มันเดินโง่มากเลยแมงมุมพิษเราปล่อยเข้าไปแล้วนะโอ้ย เดี๋ยวใครมึงได้ lucky block อะไรเนี่ยมันต้องไปเสก monster หาทุกคนเลยวะ อีบ้าเอ้ย ไอ้มีคนโดนไฟ ไอ้ตีมัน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 เรียบร้อยตายโอเคเก็บไปอีกหนึ่งฮะเหลืออีก2คน3คนเท่านั้นที่เราต้อง ตบมัน2 3โอ้นู่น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 อุ้ยกูโดนนะของเขาเต็มอยู่นะ เต็มอยู่นะของเต็มอยู่นะ ของเต็มอยู่นะเราจะฆ่าเขายังไงดีเราต้องแกล้งเอา lucky block ไปวางฮะแล้วเราก็ แอบ ได้ไหม ได้ไหมคือกูขอร้องนะไอ้แมงมุมตัวนี้มึงอย่ามาตีกูนะ เราจะเอา lucky block ไปแกล้งวางฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้อยู่นี้ เราจะเอา lucky block ไปแกล้งวางไงแล้วพอจังหวะมันมาทุบเราจะเอานี้ไฟลนมันไปด้วย มันตายโอ้ยเวฟ200 IQ เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้มันกำลังติด เหมือนเขากำลังติดพิษทุกคนมันคือกำไรของเราแล้วเขา กำลังติดพิษทุกคนเรากำลังติดพิษทุกคนเผาเขาเอ้าเผาเขาทุกคนแล้วเราโอ๊ยไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตีกูตอนนี้สิ เดี๋ยวเขากำลังติดพิษทุกคนเขาไปไหนแล้วเอาเขาไปติดแต่กำแพงเขาไปติดแต่กำแพงทุกคนเขาไปติดแต่กำแพงเขาไป อะไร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  อะไร ไอ้เหี้ยคนโง่เลยควายโอ้ติดแต่กำแพงตายโอ้ ทำไมชีวิตของเจ้ามันจังน่าสงสารเหลือเกินนะโอ้โห โอ้ยเฮ้ยโอ้ชีวิตมึงน่าสงสารมากเพื่อน โอ้กูเคารพมึงแล้วแหละมึงเก่งอะมึงเก่งแหละแต่มึงแค่ซวยกันนั่นเอง แหม คนมันยังซวยอ่ะโทษทีนะน้องพอดี <laughs> ทางนี้พี่จะเดิน โอ้โถมันโง่ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ปลามาแล้วติดในกำแพงตาย <laughs> เป็นกูหัวร้อนตายเลยเนี่ยไป เหลือคนสุดท้ายแล้วเหรอ คนนี้เราน่าจะตบเขาล่วงไม่ยากนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรามีของอุ้ยนู่นปะวะ เหมือนจะเห็นอะไรริบหรี่ริบหรี่เฮ้ย อันน่ะ โอ้โหเดี๋ยว สวยงามจริงเลยนะทุกคนนะเราฮิวก่อนแล้วกัน เฮ้ยจะแป้อะไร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 ครับอะไรครับอะไรครับอะไรครับคุณทำอะไรครับเนี่ยนี่คิดจะฆ่ากันจริงเหรอเนี่ย ฮะคิดจะฆ่ากันจริงเหรอปู้ ไม่โดนด้วย <laughs> ไม่โดนด้วยกูก็ยิงไม่โดนเหมือนกันอะไรลงมาดิลงมาดิคนจริงอ่ะเขาไม่ขึ้นไปหรอกข้างบนแหละคนจริงเขาลงมา อะไรอะไรกูหลบได้ อะไรเฮ้ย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 อะไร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 ครับอะไรครับ อะไรครับคุณจะมาจอกหลอกแจกแหลกกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณ ลงมาลงมาลงมาอะไรอะไรหลบแบบดิจิตอลอะจ๊ะเอ้ยชิบหายแล้วกู เพื่อน เอามาดิมาดิมา โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ไปมันมึงกูควรอะไรอะไร กูควรกลัวมึงไม่ใช่มึงมาควรกลัวกูไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฮิวก่อนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อุ้ยตัวนี้มันก็ยุ่งเหลือเกินเดี๋ยวทุกคนดูดิเอา ล่วงไปตายไหมเนี่ยล่วงไปตาย ล่วงไปตายเอาไปกินเอาไปกินสองกล้อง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 มาดิมาดิมาดิเอ้ยเรียบร้อย <laughs> ไอ้น้อง ที่หลังเนี่ยอย่าพลาดนะที่หลังอย่าพลาด โอ้โหคือแบบสองรอบแล้วนะทุกคนสองรอบแล้วนะสองรอบนะที่ชนะเนี่ยคือถ้าผมชนะรอบที่3นี่คือ ไม่มีข้อกังขานะคือผมเก่งนะโอเคป่ะ โถผมไม่อยากจะโม้หรอก กูนี่เก่งอยู่แล้ว <laughs> เหี้ยเป็นคนโม้เลยสัส เดี๋ยวนะรอบนี้ผมจะเล่นเป็นอันนี้แหละ <laughs> มารวดเร็วเลย รวดเร็วเลยของที่เราต้อง drop ขอหน่อยก็อุ้ยเหี้ยวัวมาทำไมวะเนี่ย มาขอหน่อยขอหน่อย โอเคเราไม่ต้อง อะไรเยอะขอแค่ดาบอ่ะขอแค่ดาบมีของก็พอ อันนี้เรามาอู้ได้ lucky block ปลอมนะทุกคน โอเคฮะ lucky block ปลอมกูก็เอา เอาหมดเลยนะทีเนี้ย <laughs> อะไรก็นี่ได้อะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราน่าจะเป็นอ๋อธนูตะขอ โอเคธนูตะขอฮะถือว่าโคตรดี ดีมากๆเพราะว่ามันจะช่วยเรา เดี๋ยวนะผมต้องการเอานี่แล้วนะแล้วก็เอานี่มา คราฟเป็นขวานได้ไหมขวาน แล้วก็ใช้ธนูตะขอเนี่ยยิงไปตรงนู้น แล้วเราก็คลิกว้าวว้าว โอ้ตกใจโอ้ตกใจนึกว่ากูตกตายแล้วโอ้ วัวอีกแกมึงเห็นกูเป็น farmer ปะเนี่ยไอ้เหี้ย มึงมีแต่วัวให้กูวัวก็ให้กูไก่ ไม่วัวก็ไก่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะอันนี้ได้อะไรสลามอุ้ยไม่ใช่มังกรมันไฟ สวยงามฮะนี่ได้เป็นเลเวลนี่ก็ใส่รองเท้าดิ เลเวลใส่รองเท้าอ๋อโอเค เลเวลขอเป็นสเกาะนะสเกาะ เฮ้ย TNT ว่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง lucky block ไว้ตรงนี้ฮะผมคิดว่ามันต้องมีคนโง่ มาติดกับดักเราแน่นอน เขาจะต้องมาคลิกแล้วก็ตายเป็นอุ๊ยได้ธนูระเบิด เราจะจำไว้นะอันนึงคือระเบิด อันนึงคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน แล้วอุ้ย thank you อ่ะเดี๋ยวเราไปหาบล็อกแร่เนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ในบ้านนะทุกคน บล็อกแร่ไม่มีว่ะ บล็อกแร่ที่อยู่ในบ้าน เจอแต่ lucky block บล็อกอ๋อเจอบล็อก บล็อกแร่ที่อยู่ในบ้านไม่มีว่ะเดี๋ยวนะเรากูจะไปหาแร่ไหนเนี่ย เราจะหาแร่จากไหนมาทำชุดเกราะกันแม่นาง ตอนนี้ผมต้องการชุดเกราะ TNT อ่ะแทนนี้เลยแล้วกัน มาเอามาเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องมีชุดเกราะ เราไม่จำเป็น ที่จะต้องมีชุดเกราะ ขอแค่ของเราโหดแค่นี้เราก็เหนือกว่าทุกๆคนแล้วเดี๋ยวเราจะวางอย่างนี้ แล้วเราก็จะค่อยๆลงไป ไม่มีนะไม่มีมาแบบปิ้วๆแล้วแบบรอบกัดแล้วยิงล่วงนะไม่มีนะถือว่ากระจอกนะเพื่อนอ่อนแอก็แพ้ไปนะเฮ้ยจับไป โดนวาร์ปต่อหน้ากูกูได้ไก่แก บอกแล้วมันไม่วัวก็ไก่เลยแหละมีอยู่สองอย่างที่กูจะได้แน่ เฮ้ยเอาเด็กเกาะว่ะอุ้ยฟ้าเป็นใจว่ะทุกคน ไอ้ติอุ้ยน้ำปิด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 เดี๋ยวมันมีคนใช้น้ำของเราอุ้ยไอ้เหี้ยหมาพี่ขอโทษ ทำไมรู้สึกว่ารอบนี้เราชิลจังเลย ทำไมอุ้ยได้โล่ว่ะ ได้โล่ว่ะทุกคน เราได้โล่เย้มีคนกำลังจะฆ่ากันทุกคนอันนี้ยิงไป ฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมวแมว เอ้ยมันลงไปข้างล่างแล้วทุกคนเอ้ยมันจะฆ่าแล้วทุกคนแล้วเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแวบมึงมันเสกอะไรตรงหน้ามึงเนี่ย เฮ้ย นี่ธนูระเบิด เอสเอสเอสเอ อะไรอะไรอะไรอุ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ เอ้เอ้เอ้เธอ เฮ้ยมันมีคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ เอ้ยมาดิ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 ของแค่นี้กูไม่กลัวหรอกบอกให้เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราได้ทิ้งฮะทิ้งเดี๋ยวเราจะอุ้ยได้ของมาเต็มเลย โอเคถือว่าดีเหมือนกันดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเสียงคอมผมเข้าผมขอโทษด้วยนะทุกคนคือกูหมดปัญญาแก้แล้วจริงๆตอนนี้ เดี๋ยวนะเราจะต้องมาแยกแยะของก่อนนะเราต้องทิ้ง อันนี้ดาบไฟถือว่าดีเหมือนกัน เราจะใช้เป็นดาบไฟแทนนะฮะเนื่องจากว่าดาบไฟสามารถโค่นในพวกที่เก่งๆได้นี่เราก็จะ ไฟนี่มันก็จำเป็นธนูอันนี้มันก็จำเป็นนะเนาะ ของจำเป็นเยอะชิบหายเอาไป มีเสื้อเกราะอะไรไหมไม่มีด้วย งั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยวนะ ธนูสไปเดอร์แมนอะไรวะเนี่ยกูลืมโอ้ยพลาด ไม่เป็นไร เราจะค่อยๆต่อไปหาพวกเขาครับ ถ้าเกิดว่ามันมีใครอยู่บนเกาะแล้วแบบว่าเฮ้ยจะกูอยู่บนเกาะดีกว่ารู้สึกกูชิลอ่ะสบายอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำการ ตบเขาเลยนะทุกคนเราจะใช้ระเบิดที่มีทั้งหมดของเราถล่มเขานะ นี่เราไปได้เราไปได้ ระวัง <laughs> ดีมันดีดีดี ดีดี เฮ้ยมันแจ้มันเห็นมึงเห็นทำไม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  แม่การที่ เรา ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมมึงแคบจังวะไอ้บ้าเอ้ยผมนึกว่ามันมีทางต่อเว้ยมันนึกว่ามันจะไม่ล่วงลงมาตาย อะไรวะเนี่ยโอ้โหอีกรอบเดียวเองเสียดายอ่ะว่าชนะเลยกู อะไรวะ คือทุกคนขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผมที่รับชมเดี๋ยว <laughs> รอบเมื่อกี้ พลาด <laughs> ประมาทนะผมพูดกูประมาทนี่แหละโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้านี่ กูต้องชนะให้ได้ <laughs> โอ้เสียดายอ่ะรอบเดียวเองอ่ะ อีกแค่รอบเดียวเองเราจะชนะอยู่แล้วว่ะอีกสองคนเนี่ยกูไม่น่าประมาทเลยอะไรวะ